นี่ คุณดูหลังคาน่ะ
มันเอาอืม
<laughs> สิออกแล้วนี่นี่
切切，你继续嘛，你切就，呃，
ถ้าลมมานี่ออกเลยเนาะ
<laughs> 没闹。
โอ้โธ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยสังกะสีเขาตกเลยนี่ <laughs> ไอ้มัวแบกมา อ้าโธ่โธ่พ่อแม่พี่น้องดอยมันสั่นแห้งอะนะ ว้าสิได้แปลงคืนแล้วพ่อแม่พี่น้องแบบนี้นะ หนักหน่วงสาหัสเหลือเกิน มัน ทางมันเป็นแบบนี้พ่อแม่พี่น้องก็เลยว่ารถมาเนาะมันสะเทือนแห้งนะมันสะเทือนแล้วก็เฮ็ดให้สังกะสีหั้นตกลง สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของเฮาอีกคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องกะมื้อนี้เฮากะ ได้รับอ่าเป็นสะพานบุญให้กับผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นอีกเทื่อหนึงเนาะก็คือมีผู้ใหญ่ใจบุญอ่าอยู่ทางฝั่งประเทศไทยเนาะแม่อยู่ทางประเทศไทยเพิ่นหันได้เห็นคลิปของเฮาที่เฮาลงไปในมื้อก่อนเฮาไปหาเอื้อยจอเนาะเอื้อยจอก็คือเป็นแม่ฮ้างพ่อแม่พี่น้องแม่ฮ้างแล้วก็ตอนนี้หันมีลูกอยู่นำเพิ่นนั่นสามคนเนาะอยู่นำกันสามคนแล้วก็ลูกกันยังน้อยอยู่บ่สร้างช่วยเอื้อยจอเฮ็ดหยังเท่าแหละแล้วก็ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นก็เห็นว่าเพิ่นนั่นเป็นคนแบบ อ่าดูมันหั่นแหละเนาะดูมันล่ะเพราะว่าเฮาเมื่อมื้อนั้นนั่นเห็นอ่าเอื้อยจอกำลังซับซับไม้ฟากเนาะเพื่อที่จะแอ้มฝาเฮือนเนาะ อ่าเพราะว่าเฮือนหลังเก่าก็ดังที่เฮาเห็นนำกันแบบ โอ้โธ่หลังคาแล้วก็เป็นอีหยังมันก็ผุก็พังไปหมดแล้วหั้นนะ อ่าแล้วเราก็สอบถามทางไอ้จอเนาะว่าไอ้จอต้องการหยังแต่ว่า ไอ้จอหั้นเว้าภาษาลาวบ่บ่ค่อยได้พ่อแม่พี่น้องแต่ว่ามื้อนั้นนั่นเฮามีผู้หนึ่งพอรู้ภาษาลาวอยู่น้อยหนึ่งนั่งอยู่นำไอ้จอแล้วก็แปลให้เราฟังนะเฮาก็ได้สอบถามไอ้จอก็ว่า อ่าถ้าหากว่าได้สังกะสีมาใส่เรือนก็น่าจะดีหั้นนะเพราะว่าประมาณ เอ่อตอนนี้ก็เดือนเดือนสี่พ่อพ่อแม่พี่น้อง เดือนเมษาเนาะถ้าเข้าเป็นเดือนเจ็ดฝนก็เริ่มมาแล้วเดือนเดือนหกเดือนเจ็ดนี่ฝนเริ่มมาแล้วอ่าทางเอื้อยจอก็น่าจะบ่มีเงินอยู่ตามที่เราเบิ่งหั้นนะ และเพิ่นก็ได้ไปเกี่ยมไม้เกี่ยมตอกเกี่ยมผู้เดียวพ่อแม่พี่น้องก็ถือว่า เป็นผู้หญิงผู้หนึ่งที่ว่าแบบ อ่า แบบแข็งแกร่งพอสมควรเลยไปตัดไม้เนาะไม้แต่ละเล่มก็คือได้แบกมาบ่มีรถมีรางอีหยังดอกเพิ่นไปตัดเพิ่นก็แบกมาแล้วก็มาซับแล้วก็ปะไว้ส่วนว่าไม้สียั่วไม้อ่าขาวเพิ่นก็ได้ไปตัดเอาไม้จริงเนาะเฮาก็ได้เห็นนำกันอยู่ที่คลิปที่แล้วนะก็เพิ่นตัดมาได้หลายเล่มอยู่แต่ว่าจะพอหรือบ่อันนี้ก็บ่แน่ใจเนาะว่าเอื้อยเพิ่นนั้นจะตั้งเฮือนอ่าใหญ่ส่ำใดหั้นนะเฮาก็ยังบ่แน่ใจเทื่อเนาะและเฮาก็ดีใจที่ว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญเนาะอยู่ทางฝั่งประเทศไทยเพิ่นได้ ส่งเงินมาให้เฮาให้เฮาซื้อเป็นสังกะสีเนาะเฮาก็ซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้มีสังกะสีนี่ อันนี้จำนวนอยู่ยี่สิบแผ่นประมาณนี้เนาะเฮาซื้อเนาะแล้วก็มีเหล็ก มีเหล็กกับอ่าตะปูเนาะเหล็กสามแล้วก็มีเหล็กหมวก แดเฮาปะไว้อยู่ในรถเนาะเดี๋ยวรายละเอียดจะมีหยังแดอ่าเฮาก็ไปเบิ่งนำเอื้อยจอแล้วก็เอื้อยจอจะสบดีใจส่ำใดหั้นนะเนาะเฮาก็จะไป อ่ามอบให้เพิ่นแล้วก็พาพ่อแม่พี่น้องไปให้กำลังใจทางเอื้อยจอนำกันเนาะโอเคมาฮอดนี้เฮาก็เดินทางไปนำกันเลยเนาะ อ้อถูกพ่อแม่พี่น้องเนาะ กะเบิ่งหนทางที่เฮามานำกันโอ้ถูกธุระกันดารพอสมควรเลย โอ้สุดใจเลยพ่อแม่พี่น้องเลย แบบมันมีงาไม้อหย่างมาบังทางอะนะ นะ หนทางก็ ลอดป่าลอดดงไป ประมาณนี้มื้อนี้เฮามี มือกล่องมานำพ่อแม่พี่น้องเป็นหมูของเฮาเนาะ อ่าสบายดีเพิ่นนะแม่มือกล่อง หันมาหันมา
ไปเลย
ยังนักอาย ยังบ่พอของกาเนาะตอนนี้เฮากำลังขึ้นดอยพ่อแม่พี่น้องขึ้นดอยครับ
ยังบ่คุ้น ยัง ยังบ่คุ้นเคยนะ
ยังบ่คุ้นเคย อ๋อถูกครับ ตอนนี้ก็ ช่วงที่เขาเจ้าจูดไห้เด้พ่อแม่พี่น้องจูดไห้แล้วก็อากาศมันก็ร้อนพอสมควรเลย แล้วก็ อีกอย่างก็ เวลาเขาทางทางป่านะเราเฮ็ดให้งาไม้ถึกทางเนาะขี่รถขี่ลางเนาะ ให้เบิ่งนำกันแบบคร่าวๆพ่อแม่พี่น้องสำหรับ หนทางที่เฮาเมือเนาะ จะประมาณนี้เลย โอ้โถ นี่ มื้อนี้เฮา จัดหนักจัดเต็มให้กับเอื้อยจอเลย มีเครื่องนุ่งเด้ พอดีมีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่น ส่งมา เฮาก็ไปเอาหลังสงกรานต์เพราะว่าตอนสงกรานต์นั้นบริษัทเพิ่นปิด เฮาก็เลยว่า อ่าหลังจากสงกรานต์แล้วเฮาเข้าไปเอา มักหินนี่โอ้โถ ปุ๊บ โอ้ยสังกะสีตกแล้วติเสียว
จะอ่านวะ
ตกแล้ว ถ่ายลงไปเลย
สังกะสีตกเชียว
สังกะสีตก เสียวซอกัน โอ้โธ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยสังกะสีเขาตกเลยนี่ <laughs> ไอ้มัวแบกมา ว้าโธ่โธ่พ่อแม่พี่น้องดอยมันสั้นแห้งนะ ว้าสิได้แปลงคืนแล้วพ่อแม่พี่น้องแบบนี้นะ หนักหน่วงสาหัสเหลือเกิน มันทางมันเป็นแบบนี้พ่อแม่พี่น้องก็เลยว่ารถมาเนาะมันสะเทือนแห้งนะมันสะเทือนแล้วก็เฮ็ดให้สังกะสีหั้นตกลงเนาะ ป้าโธ่ สิบแผ่นเลย <laughs> สิบแผ่นเลยเชียวหนักเติบ เดี๋ยวเราแปลงสังกะสีคืนใหม่ก่อนเนาะ เราจึงจะอ่าเดินทางกันต่อ กะเนาะตอนนี้เราก็ได้แปลงคืนเป็นที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องนี่แต่ว่าบ่ฮู้ว่า จะไปฮอดบ่อนใดอีกนะจึงสิตกอีกนะเพราะว่ายังมีดอยที่ว่าโอ้โธ่ยังหลายอยู่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งน้ำเหือโอ้โธ่ ร้อนสุดใจเลยตอนนี้เกือบๆสี่สิบองศาเนาะ อ่าโธ่เฮาจอดลงมาแปลง ตอนนี้ก็โอเคละ ลองไปเบิ่งว่าจะไปฮอดเฮือนของเอื้อยจอหรือบ่เนาะไปรุ่นไปส้มพร้อมๆกันเพราะว่าหนทางที่เฮามาเนาะเป็นแบบนี้แหละก้อนหินโอ้โคตรใหญ่พ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่า เอาละตอนนี้เฮา จะได้เดินทางกันต่อเนาะเนี่ยเฮาได้มูลตีนแบบนี้ไว้ มันเป็นดอยชันเลยเนาะ เอาเดินทางกันต่อเนาะพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เมื่อยหลายลิ้นพันกันตอนนี้ปากบอกเลย โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เฮาก็เดินทางมาฮอดเฮือนของเอื้อยจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วพอดีเฮาเห็นเอื้อยจอนางอยู่ลุ่มพุ่นแหละเรา นางอยู่เฮือนพุ่นนี่สบายดีอ้ายสบายดีเพิ่นเด้
สบายดีเออสบายดี
โดยโดย อ้ายแม่นอ้ายของเอื้อยจออ่ะ
เออ
อ๋อ อ้าวโธ่หนทางก่อนสิมาฮอดอ้าย สังกะสีตกเทื่อนึง
เออ มันท่าบ่ดีเด้
แม่นแล้วเนาะ
นะ
หนทางลำบากก็แท้ว่า
แม่นเนาะ
เดี๋ยวเฮาสิเสืออาแกะ ก่อนสิมาฮอดตกเทื่อนึงโอ้ แดดก็ฮ้อนแต่ฮ้อนมา
ฮ้อน
โอ้มัดแน่นนี่จักเลยนี่ เอื้อยจอกำลังย่างมาทางนำหลังเฮามาพอดีรถเฮาเต็ม เครื่องทางในก็เต็ม แล้วก็มีแต่อ้ายมานำ
อืม
อ้ายชื่อหยังอ้าย อนุญาตถามเด้อ
ชื่อสอสลี
ซอเย่
เออ
อ้ายซอเย่เนาะ
เออ
เอื้อยจอนี่เว้าภาษาลาวบ่ได้เนาะ
ฮะบ่ได้แหละ มันคอยอยู่ดอยเนี่ยบ่ได้เรียนหนังสือเนี่ย
อ๋อ โอ้แดดนี่ แกะได้บ่ เอ้ยจอมาแล้วพ่อแม่พี่น้อง
เออ
เอ้ยจอสบายดีมันนะ
เออสบายดี
สบายดี
เออ
ไปหยังมา
เออสบายไปแต่ตัวเอง đã lâu rồi.
มาซาโทรศัพท์อยู่
โอ้ไปซักโทรศัพท์อยู่เฮือนอ้ายนะ
เอาเนี่ย เออ
เออเออ
อ๋อนี่ เอื้อยว่าอยากได้สังกะสี
À lúc cái tiệc của em cũng như số ní tử nó.
นี่
อืม
Ờ
เอามาให้มุงเฮือนเด้อ
ờ
โอ้เหือเขาก็ใส่แหละ
<laughs>
ใส่แฟนหือดี
นี่ อันนั้นมันไม้เอื้อยไหมนะ
เออ
เออ
ไม้สียัว
จนตรงเดี๋ยวพยก็จ่อนะ
yêu cơ hiện đấy cũng được là
เดี๋ยวก็
แม่นติ
gì. Ừ.
แม่นนะ
อ้ายอันเอื้อยจอนี่จิปลูกเฮือนอยู่นี่ติ
มาเถือปูคืออยู่นี่แหละ
อ๋ออยู่เนี่ย
อืม
โดยโดยโดย ลูกสาวอยู่เนาะ
Yêu
ลูกสาวอยู่
yêu
ลูกสองคนนั่นน่ะอยู่หั่นเนาะ
ờ ờ yêu tôi
คนสามคนอ่ะ
สามคนอยู่หมดอ่ะ
อืม
อ๋อบ่ไปโรงเรียนน่ะ
ไปอยู่เขาไปไหนlo
ไปกันเด้อ
เออ
ờ mưaผมกันได้lo
เลิกแล้วติ
ờ lá
เด้อ
เลิกโรงเรียนพอดีแม่นเฮามาตอนนี้ประมาณสิบสองโมงเนาะ
มาสิบเอ็ดโมงไปสาม
อืมสิบสองโมงยังเนาะ
สิบสาม อีกสองโมง
อ๋อ เฮาออกมาแต่เช้าพุ่นคอยมา <laughs> ปานนั้นอันนี้ยังตกเทื่อนึง
เออ
มันดอยสั้นบนดอยอันบ้านห้วยโมงหั่นแหละ
เออ
มันตกมันนั่นมันสั้นโพด
มาอัน มาปัทมาน่ะ
บ่น้องอยู่เมืองผาอุดมอ้อ
มือพาน่ะเออ
โดย อ้ายเคยไปบ่
ไปไป
เคยไปเนาะ
เออ มื้อนี้เราจงจี้ก็ไปว่าไปปาร์ตี้อยู่มือพาโอ้บุกไปแล้วเขา
ไปปาร์ตี้ <laughs> ปา
<laughs>
โอ้ สุดยอดพ่อแม่พี่น้องเลย
มือผ้าเนี่ยมีอันห้องอันปาร์ตี้เนี่ยเนาะอืม
แม่นแม่นนี่ บอลน่ะนะ
เขาฮู้อยู่
แม่นแหละ เคยไปบ่
ไปไปไป
เคยไปอ่ะ
สงสารทื่อแหละ
โอ้บ่ธรรมดาบ่ <laughs> สายสายตี้เลยนี่สายตี้เลย
สายตีอยู่
<laughs> ขนาดเฮาอยู่หั่นเฮายังบ่ได้ไปจักเทื่อ
โอ้พี่น้องเราสองนี่ไปอยู่
เนาะ
เออ
ม่วนนะ
ม่วนโอ้
ม่วน <laughs> ไปสองสามเทื่อเนาะ
ไปสงสารทื่อ
ไปโจบ่ไปดิ
ไปแล้ว
เออบ่ไป
บ่ไป
เออ
ละ กูมีเงินแหละกูมีเงินกูบ่อยากไปแหละ
ไป
อ๋อแม่นแล้วเนาะ
อืม
อ๋อแดดสุดใจเลยตอนนี้นะ สิตั้งเฮือนปีนี้บ่
ตาปีนี้โอ้
ตั้งปีนี้เนาะ
โอ้คือสันนี่ ดีอยู่อ่ะบ่ดีอยู่เถอะ
แม่เนาะเวลาฝนมานี่บ่มีบ่อนอยู่แล้วแหละ
เออ
ตั้งให้เอื้อยจอซะพอมีบ่อนนอน
有一老那老就大队有路包，但是古头啊，这个这用个这是老
เออ
เอื้อยจอว่าหยัง
啥啥不来了。
เจ้ามัน มันอันพอตกอันนี้บ่ดีอยู่อย่างนั้น
อ๋อ เฮามัดดีโพดพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เพราะว่าเฮามามันตกกับหนาวก็เลยมัด
มัดดีๆมันด้วยเด้
แม่นแหละ
Con tú và tú nhá em muốn tỏ lo
Ờ.
tú nhá muốn tỏ lo
Hai cho nó.
lấy theo lấy ba nó
Nhiều cho nó đã lo được mó là ba
ไปโจ้ไปใส่
cái mó.
ไปโจ้
cho thế nào cho cái
ไปใส่
Ờ cho nó.
เอาไปอยู่เพื่อนลุงเนี่ย โอ้โห สบายดีแม่ มาใส่ไปเนี่ย
Ờ. Yên để nó.
ฮะวันนี้ก็เนาะ
Nó nó là
โอ้โถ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 สิบแผ่นแล้วนี่นะ ฮ้อนบ่แม่เฒ่า บ่ฮ้อนเนาะ
Chị bao.
บ่ฮู้ <laughs> เพิ่นบ่ฮู้เนี่ยเพิ่นให้อ้ายเพิ่นแบกมา
Ừ
วันนี้ก่อนเนาะ
ờ ờ ờ ờ
เดี๋ยวเอ้ยเจ้า ไปนั่งพุ่นไป
Ờ, nhà lúc đó là đi.
chỉ bút coi ngáo nó lên thôi
Charlie. Cho nó một chút thuốc không?
tua
Đúng rồi.
Ý anh đi chào. Anh chào tôi tôi vậy nó.
โอเคหมด เออเอาแก๊สอันนี้มานี่
Ý anh đi chỗ nó có gì sống chỗ à.
แก๊สใหญ่ๆนี่
Ý anh. Cái gì tôi già như thế này.
มีเล็กพร้อม ไปจ่อเหยานี่ก็ได้ เหยานี่
Ờ.
Ừ, được có rồi đó. Nếu thay ra ha.
Dầu nó.
เหยา เอาแก๊สตัวใหญ่เลยไอ้
Cái chị à, nó chết lâu không vậy?
ถ้ามึงขวามือเนี่ย
Nhảy thì
โดยแม่นละ
นี่
แม่นละ นั่งเอออันนี้ก็แม่นลูกจ้า
Ờ.
มาพี่นะ
Sao là rồi sao?
Là nó mẹ à.
Nó thay nên à.
เดี๋ยว
Rồi rồi rồi, nó còn rồi kia cơ, rồi thay nên.
ไปจ้อเอาส่งลูก
Ờ.
ไอ้
Ừ.
โดย
Rồi không? Cái gì nó gì đấy đấy.
นั่งเอาตีนขึ้นเอาตีนขึ้น นั่งดีๆ
Chạy tay sao? Em bảo chạy tay.
เอ้ย ไอเอามาพี่แก๊สนะ เอามาพี่ ไปยัง
Là nói cho chị à. Chỗ đây
Phải nấu gì đó.
ยัง
เอาไปนุ่งส่งที่
Ừ.
nói cho chị là đó.
Nó chả sống xưa.
ด้วย
Dạ.
โอเคตอนนี้เราเราถ่ายเด็กน้อยไปนุ่งส่งมาก่อน เนาะพ่อแม่พี่น้องแต่กี้หั่นเฮาสิเอาแก๊สนี่เข้าไปประตูเข้าบ่ได้นี่ <laughs> มันต่ำ มันใหญ่กว่าประตู
Hù đi
เนาะ
chúng tôi nhá.
โอ้ย เดี๋ยวนี้ถ้าเงยจอกับลูกก็นั่งอยู่ในพุ่นแหละ
อย่ามามันนึงมันเอาเครื่องไปซื่อ
โดยนี่นั่งสบายดีไหมนะเอออ่ายอยงสบายดี
สบายดี
โดยนี่นางเนาะนางเอาตีนขึ้นเด้เออนะกาตอนนี้หั่นเป็นอันนี้พ่อแม่พี่น้องอ่าสังกะสีหั่นเฮาเอาไว้ลุมพุ่นนี่
เดี๋ยวกูที่ยัง
เอาไปลุมพุ่นเพราะว่าเฮือนเพิ่นน่ะมันบ่ปลอดภัยแล้วก็มันเข้าบ่ได้เราเพิ่นจะฝากไว้เฮือนนั่นก่อนถ้าหากว่าเพิ่นตั้งมือใดแล้วก็เพิ่นก็จะเอามาหน่อยเนาะ
เจ้าเจ้า
อ้ายมาพี่
เจ้า
มาพี่อันนี้เป็นอ้ายของไอ้จอเนาะ
เวลามืออันตั้งคือมือได้เขาก็ทางเว้าพี่น้องมาซอยกาแฟงหั่นน่ะ
โดยโดยโดยช่วยเพิ่นเนอะ
ซอยเพื่อน
<laughs> เพราะว่า
เป็นอ้อยเฮาเนี่ยนะ
โดยเฮาก็อยากช่วยสุดก็มีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นซื้อสังกะสีให้มื้อนี้น่ะ
เจ้าเจ้าเจ้า
เฮาก็ดีใจเอ้ยจอนั่งอยู่ไหนหั่นเอ้ยเอาเจ้าเจ้าอันนี้เป็นเล็กพอน้องอันนี้เล็กสามนี่
อืม เออเลยสับ
เอาไว้ตอก
เจ้าเจ้าเจ้า
อันนี้เป็นเล็กมวก
อืมอืม
เล็กมวกนี่
อืม
อ่าเอาซื้อมาเอาไว้ตอกสังกะสี
เจ้าเจ้าอืม
นะเดี๋ยวไปในเงี้ยอึ๊บโอ้เยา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 
Rồi chứ.
เยาเยาเยาเตี้ยเตี้ย
Ờ.
ไอ้ถามเขาเจ้ามีผ้าบ่
chỉ một triệu mà
Kìa,
ừ
tôi phải muộn.
một mí <laughs> ờ một chua
มี เน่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 
một chua
นี่นี่
Nó tôi
เอามาให้ได้
lỡ đó chịu gì à ờ muốn lỡ đó chịu ừ
อ่าตัวนั้นแหละอืมโดยเนาะก็คือเดี๋ยวบ่ต้องถ่ายด้วยเสียอันผ้านะบ่ถ่ายพุ่นก็ได้บ่ต้องเตะก็ได้เดี๋ยวอันมันเห็นผ้าแล้วมันจะอัน YouTube เพิ่นจะปิดกั้นนะ
อืม
เบิ่งเฮาอันน่ะแกะกล่องตัวนี้เบิ่งว่ามีหยังเนาะแล้วก็จะมอบให้เพิ่นหมดหมดแก๊สนี่เลย
เจ้าเจ้าเจ้า
เดี๋ยว
แล้วมดป่า
Đây
ป่าห้องกะสองเสือ
โอเคเสี่ยวเบิ่งทางนี้
แบ่งขึ้นหน่อยเนาะ <laughs> สองเสือ
อันนี้นี่เป็นเครื่องที่แม่แดงเนาะอยู่ทางประเทศไทยเพิ่นได้ส่งมาแม่แดงก็คือยายของน้องกล้วยเนาะเพิ่นส่งมา
เออเออ เจ้าเจ้า
อ่ามีทั้งหมดอยู่สี่กล่องด้วยกัน
เจ้า
แต่ว่าเราจะเอามาให้เอื้อจอนี่หนึ่งกล่องนะ
เออ
ส่วนที่เหลือเราก็ไปแจกจ่ายช่วยกันหลายคนเนาะ
แม่นเอาแม่นเอา
เฮามาเบิ่งว่าอยู่นี่มีหยังแดน
เออ
โอ้เนี่ย
เป่า
ก็มีหลายสิ่งหลายอย่างพ่อแม่พี่น้องเนี่ยมีกระเป๋ามี
lại xí ra ừ
อ่าการ์ตูนมีหมอน
muốn
แล้วก็มีกระตุกน้ำเนาะแล้วก็ทางในนี่อีกนะ
ừ
คือประเภทนี้แม่นหยังอันนี้แกนหมากไม้พ่อแม่พี่น้อง
ừ Cái thằng mày
แกนผักเนาะ
ừ
อืมเนาะ
nó núng rau rồi đó
Ừ.
ừ
Ừ, rồi.
ไอ้จ้อเสียวเข้ามาในนี่อึ๊บอืม
Là yang gà tôi bú rồi cho cả nhị tao không dùng lâu luôn
อันนี้มัน แกนผักเนอะ
Ờ.
นี่
ừ
Ê, đúng xa rồi.
อันนี้มันแกนมัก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 น้ำเนาะ
Ừ.
cái này nó thì
มักเต่า
Nó tàu rồi.
อ่ามักเต่า
nó
อันนี้ มักถั่วยาว
nó chỉ có nó giờ
Nó chỉ nó nó
อ่า
กระเป๋า
có nó cho phải cũng chờ theo.
แล้วก็ โอ้ย อันนี้แกนมักหุงแล้วก็แกนมักอื้อ
Ấy một nó cũng một nhà nhé thế tao một nó.
เนาะ
Ô cũng tao hả cái chỉ cũng tao xin nhiều chả tao
เอาไอ้จอ
Ừ, nó biết chiều.
เอาไว้ปลูกเนอะ
Ờ.
อืม
Ừ.
นี่จอเราเครื่องอยู่หันเนี่ยเราเฮาค่อยขนเข้ามาในเนอะ
Ừ.
เครื่องนุ่งเนี่ย
Ờ.
มันมีเสื้อผ้ามีหมอน มีมันอย่างนี้
Có thể ở ở ta đi ta đi chứ.
Ờ.
เอาอยู่
แล้วเดี๋ยวก่อนก็รถเจ๊
แล้วก็สังกะสีเนี่ย
Ờ.
สังกะสีเนี่ยเอาไว้พูดเนาะ
Ừ.
บัดยามสิแปลงค่อยมามาใส่เนาะ
Ờ.
อืมอ้ายบอกเพิ่นนะ
เจ้าเจ้าเจ้า
อืม
เอาละแต่เดี๋ยวน้องตีอ้วนมาให้ไปเสร็จต้นเขาก็ต้องก็เจ๊กันเนาะ
Ừ.
เขามั่วดอดี
<laughs> ดีใจนะไอ้จ้อเนาะ
Ờ.
ดีใจนี่จ้ออันเงินที่เขาซื้อสังกะสีกับเหล็กอันนี้เนี่ย
Ừ.
เป็นเงินของแม่อยู่ทางประเทศไทย
Ờ.
เพิ่นส่งมาให้เอาซื้อเนี่ย
อืม
ขอบใจเพิ่นนะ
Ờ,เข้าใจแล้วเออ
อวดจำ นั่งขอบใจเพิ่นนะนี่สองสามคนอยู่นำกันเนาะ <laughs> เอาไปมุงเฮือนนี่เด้อ
เออ บ่สวยที่มัน
เออ
อืม
ทุโอเทลบ่
แม่นเอาเนาะ
เขากูสวยบ่ได้เด้
อ๋อโอ้ตาย <laughs> กะอันนี้เป็นเล็กตอกแน่เจ้าอันนี้เล็กเล็กหมวก
อืม
เอาไปตอกสังกะสีเนอะ
อืม
เออ
อืม
จนจีเราก็หมอมันเชื่อจะ
มีหลายอยู่
เออ
อันนี้เล็กสามเนอะ
เฮ้ยขาปูก็ได้เจอตอนนี้ดิฮะเนี่ย
เอาไปตอกไม้จ้ะนี่
อืม
เนาะ
เออ
อืมดีใจเนอะเจ้าเนาะ
เออดีใจละ
ดีใจดีใจ
อืม เอาจะมอบให้แล้วเนอะ
อืม
อืม
โอเคเดี๋ยวเราจะเอาโอ้ถูกอันนี้มันเข้าบ่ได้ต้องแยกแยกเข้าไปที่สิ้นที่สิ้นเอาไอ้เจ้าคนเข้าไปเนอะ
เออ
อึ๊บ
ก็เมื่อไอ้เท่ามาเจียเขานั่นนะต้องเอาไว้
โดยอันนี้เอาให้เพิ่นหมดเลยนะ
เจ้าเจ้าเจ้า
บอกอ้ายเพราะว่าอัน
Thì họ họ mà liệu họ cũng đã kia mà họ.
เพราะว่าอ้ายนี่เป็นอ้ายของเอ้ยจอเนาะ
เออ
เอาก็มาเบิ่งเฮือนหน่อยเนาะโอ้เบิ่งดูเฮือนน่ะ
ไอ้ของเจ้า ทีละปั๊บพวกกูเม่นไอ้
นี่
Ừ.
นี่ดูหลังคาน่ะ
มันเอาเออ
<laughs>
Bố còn nên nó
สิออกแล้วนี่นี่
这这一起嘛，你切เออ
ถ้าลมมานี่ออกเลยเนาะ
<laughs> ไม่เอา
nó thì đi
อื
qua cái
ม ไปเจ้าคนเข้าไปเอาเชื่อนะเอา
เรือเท่าลิ้นตะกามู
Thôi cho có muốn
เอาไป
cho hỗ trợ
เอานะ เอา
có có à
ờ sao giờ có là mẹ ở ra
เป็นน้าเรา ในจี
เอา
กระตัวเราในปัว
ừ
อันนี้ตุกใส่น้ำ
ปัวเสือฮือ เต้าโจเด้
เอา
có gì không
มีกังเกาะ
ปัวเสือ
khỏi dài cái
เครื่องพร้อม
ฮือ
khỏi dài ư phải không giàu cái kia
นี่เจ้า อันนี้เอาไว้เกาะเครื่องเนอะ
Ờ
เอา
Cho nó mà ô khó nên số con giờ là mất đây
อันนี้มันยังหู มันผ่ามันยังไงเอ้า
hả
คนเข้าไปพอแก๊สมันใหญ่ให้มันคนเข้าไปบ่ได้
เออเออ
อ่ามีการ์ตูน เอา
ừ
มีถุง
chị mẹ thế thì mới cho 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 cho
ของเปา
อ่าอ่ะมีผ้าห่มเด้ นี่
Ừ, ítได้ป่า
ผ้าห่ม
ừ
เอาติกน้ำ
Cháu tại đây cái gì
Ừ,
มีบีพร้อมนะ
gì gì hoa
<laughs> โอเคเอาเลย
มาแล้ว
อ่าหมดวันนี้นะ กา เป็นอันสำเร็จพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮากะ
Ta
ไปจอมาอยู่นอกก็ได้ กะ มีแต่ฝากทั้งอ้ายช่วยเบิ่งช่วยแยงเพิ่นได้
เจ้าเจ้าเจ้า
เวลาสร้างเฮือนสร้างหยังนี่
อืม
มาช่วยเพิ่นเนาะ
สวยอยู่
อืมเพราะว่า
เวลาปะการเฮากูแม่นควรมาเว้าปะพวดหั่นแหละ
อ๋อ
cái nó ôn dài một trò mà
đúng rồi
สังกะสีอันเฮาซื้อมายี่สิบแผ่นนะ
ừ
เจ้าเจ้า
nó ăn điều có à
ยี่สิบแผ่น แล้วก็มีเหล็กมีหยังก็เอามาให้เป็นที่เรียบร้อย
พอแล้วพอแล้ว
เนาะ
พอแล้วพอ
ถ้ามุงเฮือนนี่
đâu có mà
พอแล้วถ้าตั้ง
มันจีกับปัว
cho ôn dài
ซ้ำนี่เนาะ
มันจี ใจมันซะ
nó hủ cha gì
<laughs> เพิ่นเอาแก๊สเข้าไปในนี่ <laughs> ว่ามากมัน
มาจีมาจีหมด
Tao
nó pa bên là mà
tao chỉ phủ đi à
ได้ได้ตัวตะปาเขาซะตะ ปาเมก็ซะ
nên cho pa bé à
เออ เออ
mà có 钱还要搞
มาจีกับปัว rồi cũng gì anh
你看这个咋的还包都住着啊
Đúng bỏ tu
บ่ไอ้ จ้อ
đâu đây
มันน่ามันน่าจะม้างออกได้เบิ่ง
tao à tao tao tao
เออบ่ได้อันที่นี่มัน
เออเออ
còn nên nó
นี่
เขาอยากเอาเข้าเป็นแบบนั้นเขาเอาไปใช้ที่
เนาะเขาอยากไว้ใส่เนาะ
อืม
ไปโจอยากเอาไว้ใส่
cho giáp ở ngoài xe
เนาะ
ไปบ่ได้เด้
cái kia
ม้างประตูเลย
cái kia lo
อือ
nó
ไปเลยอือไปเลยเป็นยังมือเป็นยังเป็นยัง
โอ้ย โอ้ ม้างเฮือนเลย
ไป
Cho họ cá hồ họ hồ đây thì
เอา
อืม
kia một tổ mà lấy theo mất thôi
Rồi
เออนี่นะขอตู้เย็นที่ยงอ่ะ
เออได้แล้วได้แล้วได้แล้วเออได้แล้ว
โอ้ ก่อนจะเอาเข้าได้
Có mình đi
เออ
ở bên đi tới cũng khó
เบิ่งประตูเฮือนมาก
มึงก็là bớt sao to là bớt sao to ai
ở bên
เอ
đâu to
อเธอเธอ เธอเธอ
ได้แล้วได้แล้ว ตูมันยังมาแป้งกูได้อยู่
คุณ เนาะ
บ่เป็นหยังแหละ
ค่อยแปลงกันเนาะ
โอ้อย่าแป้งงสองสามมื้อนี่แป้งคือแหละ
ถึงสองสามมือแปลงอ่ะ
แป้งแล้ว
แม่เฮาอยากให้ตั้งก่อนฝนที่ตกเนี่ย
อย่าโด
เพราะว่าเวลาฝนมานี่อยู่บ่ได้เฮือนนี่นะ
แม่นเอาแม่นเอา
มันหลังคานี่หัวหมดแล้ว
อืม อืม
เนาะ
เดี๋ยวจะ
เนาะไอ้จอเนาะ
เออ
นี่จอ
เดี๋ยวก็อวดใส่
ตอนเฮาจะได้กลับก่อนเนอะ
เออ
ดีใจเนาะ
เออดีใจแล้ว
ดีใจ ขอบใจเนอะแม่เฒ่ามื้อนั้นได้เพิ่นแปลเฮาหน่อยหนึง
เจ้า
พอเพิ่นฮู้ภาษาลาวหน่อยหนึงเนาะ ไอ้จอนี่บ่ฮู้ อ่ากับมื้อนั้นเฮามาเห็นสองคนซับไม้อยู่
อืม
ซับไม้ได้หลายบ่ไอ้จอ
Thôi bao tuần đi
ไม้นี่หลายบ่
bao sáng bao tuần đi
ยำยำสี
ฮะ
ยำสี
ยังสีแผ่น
bao tuần đi
สีแข็ง
ờ
ไม่แล้วนะ
ờ cụ từ tao từ tao
อ๋อ ยังสีเหลี่ยมดิ
ยำสีแหลมเอาสีแหลม
ít tu về
อ๋อนะ
có phong can được từ đấy tuần đi một sáu
ก็เนาะพ่อแม่ พี่น้องสำหรับ
từ đấy tuần
เจ้าเจ้า
คลิปนี้เฮาก็
เออ
bao tuần
ได้นำเอาเงินของผู้ใหญ่ใจบุญเนาะก็คือทางแม่อยู่ทางประเทศไทยเนาะเพิ่นส่งมาให้เฮาเฮาก็ได้ซื้อสังกะสีมายี่สิบแผ่นแล้วก็มีเหล็กอีก
bao tuần đi này thế thì.
สี่โลเนาะเหล็กตะปูตอก แล้วก็มีเหล็กหมวกเอาไว้ตอกสังกะสีใส่ไม้หั่นสิบกับเนาะเฮาซื้อมาจำนวนเงินที่เพิ่นฝากมาก็อยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทเนาะเฮาก็ได้ซื้อมาให้เพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเอื้อยจอก็ดีใจเนาะเฮาก็ดีใจที่ว่าได้สังกะสีมาให้ทางเอื้อยจอมุงเฮือนเพราะว่าอีกบ่กี่เดือนหั้นนะก็ฝนก็จะมาแล้วเนาะเฮาก็ได้สังกะสีมาให้จอก็ดีใจแล้วสำหรับคลิปนี้เฮาก็ได้เอาเครื่องของ แม่ อ่าแม่แดงเนาะอยู่ทางประเทศไทยคือกันหรือว่ายายของน้องกล้วยเนาะเอามาให้เพิ่นแก๊สนึงก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจบุญเนาะขอให้เพิ่นจงอยู่ดีมีแฮงอยู่ดีมีสุขร่ำรวยสุขภาพร่ำรวยเงินทองนอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนแบนมือก็ขอให้ได้เงินล้านบ่ว่าทานจะเฮ็ดสิ่งใดกระทำสิ่งใดก็ให้ได้พบพ้อแต่ผลสำเร็จทุกประการเนาะไปทางบกก็ขอให้ได้คำไปทางน้ำก็ขอให้ได้เพชรได้พลอยเนาะสาธุ อ่าสำหรับคลิปนี้เฮาก็ต้อง อ่าขอขอบคุณขอบใจอีกเทื่อนึงสำหรับทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจเฮาเนาะตั้งแต่ต้นจนจบเนาะขอให้ทุกคนจงอยู่ดีมีแฮงอยู่ดีมีสุขสำหรับคลิปนี้เฮาขอตัวลาไปก่อนเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปส่วนมาจะเป็นคลิปใดและอยู่ใส่ก็อย่าลืมให้กำลังใจกันคือเก่าคือเดิมสำหรับคลิปนี้เฮาขอตัวลาไปก่อนเนาะแล้วพบกันใหม่สบายดี